สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Mushroom Horror วันนี้เราจะมาสปอยหนัง horror สยองขวัญที่มีชื่อเรื่องว่า Wintertide แล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ หนังเปิดฉากมาที่ประเทศแคนาดา เผยให้เห็นบรรยากาศในช่วงฤดูหนาว และมุมมองของรถคันหนึ่งที่กำลังวิ่งอยู่ สลับมาที่บ้านหลังหนึ่ง หญิงสาวคนนี้มีชื่อว่าแบทในระหว่างที่เธอนอนหลับจู่ๆไฟในห้องก็เกิดการกระพริบจนเธอรู้สึกตัว เธอเดินมาที่หน้าต่างและมองไปเห็นร่างของชายคนหนึ่ง ยืนมองเข้ามาจากข้างนอก แต่พอเธอลองเปิดดูร่างนั้นก็หายไปแล้ว ซึ่งทำให้เธอแปลกใจมาก เธอแต่งตัวเตรียมออกไปข้างนอก และเขียนตัวเลขว่าผ่านมาแล้ว เก้าสิบแปด วันตั้งแต่วันอาทิตย์ เดินออกมาท่ามกลางหิมะที่ตกหนัก เปิดไฟหน้ารถ หยิบเทปที่เขียนว่า Dad's Musk หรือกลิ่นของพ่อ ใส่เข้าไปในเครื่องเล่น ซึ่งเป็นเพลงที่พ่อของเธอชอบฟัง เราเริ่มขับรถออกมาข้างนอก เธอพยายามมองซ้ายมองขวาอยู่ตลอด ซึ่งก็ไม่มีวี่แววของผู้อยู่อาศัยแถวนั้นเลย จนขับมาจอดที่ข้างทาง กดปิดเพลง และวิทยุรายงานกับศูนย์ว่าบริเวณนี้ดูปกติดี ทางศูนย์รับทราบ พร้อมกับแจ้งว่ามีทีมปฏิบัติการอยู่ใกล้ เผื่อว่ามีเหตุอะไรฉุกเฉินจะได้เรียกได้ หยิบบันทึกรายงานขึ้นมาเขียน แต่แล้วแสงไฟก็เกิดการกระพริบ เธอเงยหน้าขึ้นมาดู ก็พบว่าเสาไฟบนถนนทำงานผิดปกติเลยแจ้งลงไปในรายงานด้วย มองไปรอบๆ ก็มีชายคนหนึ่งเข้ามาทุบที่กระจกพยายามจะเข้ามา เธอรีบวิทยุแจ้งทันทีว่ามีพวกสเตรสมาที่นี่ และขอให้ส่งทีมปฏิบัติการมาเลย มันทุบอยู่พักหนึ่งแล้วหยุดลง ยืนทำเสียงขู่มองมาที่เธอ พุ่งตัวเข้ามาอีกครั้ง แต่เธอก็รีบกดล็อกทันที มันพยายามเปิดประตูแต่ก็ไม่สำเร็จ เธอตัดสินใจถอยรถ แต่มันก็ปีนขึ้นมาบนกระโปรงหน้า แล้วถูกชายคนหนึ่งดึงจนตกลงไปข้างล่าง เป็นทีมปฏิบัติการที่มาถึง เธอลงมาจากรถและมองดูเจ้าหน้าที่ที่ชื่อทอมกำลังจัดการกับมัน พร้อมกับสงสัยว่าทำไมพวกมันถึงมีอาการก้าวร้าวแบบนี้ เขาบอกว่าช่วงหลังพวกมันมีอาการแบบนี้กันมาก โดยไม่ทราบสาเหตุเหมือนกัน และแปลกใจที่ไม่เคยเจอเธอมาก่อน เธอเลยแนะนำตัวและถามถึงชายในรูปว่าเคยเห็นบ้างไหม เขาดูแล้วก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่คิดว่าไม่เคยเห็น พร้อมกับกดมันลงกับพื้น แล้วฉีดยาให้สงบลง หันมาบอกว่าอย่างน้อยพวกนี้ยังเป็นคน ก็ต้องจับกุมแบบสุภาพกันหน่อย เธอเลยฝากเบอร์โทรไว้ เผื่อว่าเจอชายในรูปก็ช่วยบอกเธอด้วย เพราะนี่คือคุณพ่อของเธอ เขาดูสนใจเธออยู่และอยากโทรมาคุยเรื่องอื่นมากกว่าเธอฟังแล้วก็ไม่ได้ตอบอะไร และทั้งคู่ก็แยกย้ายกัน กลับมาอาบน้ำที่บ้าน เดินออกมาดูรูปของคุณพ่อ ยืนมองออกไปนอกหน้าต่างและรู้สึกระแวงมองไปรอบๆแต่ก็ไม่มีอะไรอยู่ที่นั่นเธอเดินทางมาทำงานที่บาร์ซึ่งเพื่อนของเธอที่ชื่อนาตาลีก็ทำงานอยู่ที่นี่เช่นกันและเล่าเรื่องที่รู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองเธออยู่ตลอดเวลาเพื่อนฟังแล้วก็ไม่แปลกใจเพราะบ้านของเธออยู่ในจุดที่คนย้ายออกกันหมดทำให้ไม่มีเพื่อนบ้านเลยในระยะสองกิโลเมตรเธอเปรียบเทียบให้ฟังเหมือนว่าเห็นอะไรปรากฏอยู่ตามที่ต่างๆรอบบ้านแต่ผมมองดูดีๆมันก็ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นช่วงนี้เลยระแวงนอนไม่ค่อยหลับเพื่อนหยิบยานอนหลับขึ้นมาและแนะนำให้ไปลองใช้ดูเดินออกมานั่งฟังดนตรีสดทักทายหญิงที่ชื่อแครอลและขอวิสกี้สองช็อตพอพูดเสร็จก็เดินมานั่งที่โต๊ะหยิบกระปุกยาขึ้นมามองซ้ายมองขวาแล้วตัดสินใจเก็บมันลงไปเดินออกมาข้างนอกมองชายคนหนึ่งที่เดินสวนกันแล้วกลับมานอนหลับที่บ้านรู้สึกตัวตื่นขึ้นและมองไปที่รูปของพ่อตัดสินใจมาที่ไนท์คลับหญิงคนหนึ่งที่ชื่อแท็บบี้พูดทักทายแล้วทั้งสองคนก็ลุกขึ้นไปเต้นด้วยกันอย่างสนุกสนานกลับมามีช่วงเวลาที่ดีร่วมกันในค่ำคืนนั้นแต่จู่ๆเธอก็พบว่าตัวเองยืนมองดูตัวเธออีกคนอยู่ที่นั่นร่างนั้นเข้ามาจูบแท็บบี้ที่นอนอยู่ซึ่งคล้ายว่าร่างของเธอที่นอนจะสัมผัสความรู้สึกนั้นได้เหมือนกันเธอสวมกอดอยู่พักหนึ่งและลุกขึ้นเดินไปที่กระจกก็พบว่ามีรอยเกิดขึ้นบนร่างกายจนรู้สึกตกใจหันมองมาที่เตียงร่างบนเตียงลืมตาขึ้นมาเห็นก็ทำท่าแปลกใจเช่นกันและกรีดร้องพร้อมกันจนเธอรู้สึกตัวตื่นเปิดดูที่สะโพกก็ไม่พบรอยนั้นเลยถอนหายใจที่มันเป็นแค่ฝันไปเช้าวันถัดมาแท็บบี้ดูนิ่งเงียบจนเบธต้องเข้ามาทักซึ่งเธอก็ได้แต่พูดอย่างทรมานว่ารู้สึกมืดมิดมากในตอนนี้เบธแนะนำให้เธอลองทานยาแต่เธอก็หันมาแสดงท่าทางทรมานพร้อมกับมองไปยังมีดที่วางอยู่บนโต๊ะเบธสังเกตเห็นเลยแนะนำให้เธอกลับไปก่อนจะดีกว่าเธอเลยประคองตัวเองออกจากบ้านไปนั่นทำให้เธอสงสัยมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่มีสายโทรเข้ามาจากศูนย์แจ้งให้เธอเดินทางมาที่นี่เธอเลยถามว่าพาเพื่อนไปด้วยได้หรือเปล่าเธอกับเพื่อนเดินทางมาถึงทอมเดินนำทั้งคู่เข้ามาข้างในและถามว่าได้เคยเจอกับ innkeeper มาก่อนไหมเธอบอกว่าไม่ได้พบกันมานานมากแล้วเพื่อนเลยสงสัยว่า innkeeper คืออะไรเขาบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่เสียสละ standby ดูแลที่นี่อยู่ตลอดเวลาเพื่อเฝ้าดูไอ้พวก Strays จนกว่าจะเกษียณอายุนั่นแหละเขาพาทั้งคู่เข้ามาในออฟฟิศและเจอกับชายสูงวัยคนหนึ่งที่เป็น innkeeper จากบทสนทนาของทั้งคู่ทำให้เราได้รู้ว่าแบทเคยเข้ามาในนี้เมื่อนานมากแล้วและครั้งนี้เข้ามาเพื่อดู Strays คนหนึ่งที่จับได้เพราะหน้าตาของเขาดูเหมือนคุณพ่อที่เธอตามหาเขาอยากรู้ว่าเธอยังทานยาอยู่หรือเปล่าซึ่งเธอก็โกหกไปว่าทานอยู่ตลอดเขาพาเธอเข้ามาลึกขึ้นและเรียก Strays คนหนึ่งให้หันหน้ามาเปิดประตูเข้าไปข้างใน และนำตัวเขามาที่กระจกไฟเกิดการกระพริบอย่างผิดปกติและเขาก็พุ่งเข้ามาหาเธออย่างดุร้ายจนเจ้าหน้าที่ต้องรีบพาตัวออกไปซึ่งเขาก็ไม่ใช่คุณพ่อของเธอเธออยากรู้ว่าทำไมพวกมันดูก้าวร้าวกว่าปกติเขาเองก็สงสัยเพราะพวกสเตรสไม่เคยเกิดอาการแบบนี้มาก่อนพอพูดเสร็จเขาก็เดินออกไปเธอแวะมาที่สระว่ายน้ำและพบกับชายคนหนึ่งที่ชื่อเดเร็กทั้งคู่ทักทายกันเขาเกิดในเขตสิบห้าซึ่งเป็นเขตที่เธอลาดตระเวนอยู่ซึ่งตอนนี้จำนวนประชากรก็ลดลงทุกวันจากภาวะซึมเศร้าแต่เธอก็ยังรู้สึก happy เพราะแก้ปัญหาโดยการไปพบเพื่อนใหม่ๆได้อยู่แล้วทั้งคู่ก็แยกย้ายกันเธอขับรถออกมาสำรวจอีกครั้งและเหมือนจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างตัดสินใจจอดรถและเพ่งมองไปทางซ้ายก็พบกับร่างของชายคนหนึ่งยืนนิ่งอยู่ในสวนเธอรีบวิทยุแจ้งว่าเจอพวกมันที่นี่แต่ทีมปฏิบัติการออกไปจับเคสอื่นจนหมดไม่มีใครว่างเลยต้องรอก่อนร่างนั้นค่อยๆหันหลังมามองทางศูนย์บอกให้เธอใจเย็นๆและอยู่ในที่ปลอดภัยมันหันหลังกลับแล้วค่อยๆเดินหนีเธอหยิบไฟฉายขึ้นมาแล้วตัดสินใจลงจากรถค่อยๆเดินตามเข้าไปมันยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องเธอเดินเข้ามาใกล้ขึ้นและตะโกนเรียกจนหยุดมันค่อยๆหันหลังมาพอเธอเห็นหน้าก็รู้ว่านี่ไม่ใช่คุณพ่อมันเริ่มพุ่งเข้ามาทางนี้เธอหวาดกลัวถอยจนสะดุดล้มมันเข้ามากดเธอไว้แต่พ่อก็ปรากฏตัวเข้ามาช่วยดึงมันออกไปเธอตะโกนเรียกพ่อจนเขาหันมาครู่หนึ่งท่ามกลางเสียงไซเรนของทีมปฏิบัติการแล้วเขาก็รีบหนีออกไปจากตรงนั้นเจ้าหน้าที่เข้ามาจับตัวมันและถามว่ามีตัวอื่นอีกหรือเปล่าซึ่งเธอก็บอกว่าไม่มีพร้อมกับรีบวิ่งตามคุณพ่อไปทันทีเธอวิ่งเข้ามาลึกขึ้นและพบว่าพ่อของเธอไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วนาตาลีฟังเรื่องที่เธอเล่าและคิดว่าอย่างน้อยเธอก็รู้ว่าพ่อยังมีชีวิตอยู่ซึ่งเธอเองก็คิดแบบนั้นและดีใจมากที่อย่างน้อยก็ได้เจอกันแล้วมีคนเคาะประตูที่บาร์เธอเดินมาแจ้งว่าอีกไม่กี่นาทีร้านจะปิดลงแต่พอเปิดดูก็พบว่าเป็นเดเร็กที่เคยเจอกันที่สระว่ายน้ำเธอแปลกใจที่เขารู้ได้ยังไงว่าเธออยู่ที่นี่เขาฟังแล้วก็ขำและยอมรับว่าตอนเจอกันที่สระว่ายน้ำเขาได้กลิ่นแอลกอฮอล์เลยคิดว่าเธอต้องมาดื่มแน่พอเธอได้ยินแบบนั้นก็แปลกใจในความเป็นนักสืบของเขามากทั้งคู่เดินมานั่งที่โต๊ะเขาอยากรู้ว่าตอนนี้เธอทานยาในปริมาณเท่าไหร่เธอนิ่งไปพักหนึ่งแล้วบอกว่าไม่ได้ทานเลยเพราะมันไม่ได้ช่วยให้เธอดีขึ้นแถมยังคิดว่าเป็นเพราะยาหรือเปล่าที่ทำให้ทุกอย่างแย่ลงซึ่งเขาก็เข้าใจแต่ตราบใดที่เธอยังไม่ถูกจับก็โอเค และบอกว่าตอนนี้เขาต้องทานยาในปริมาณที่กำหนดไว้เยอะที่สุดแต่ฟังแล้วก็ขำเพราะนั่นแปลว่าเขาเป็นคนที่อ่อนไหวทางอารมณ์มากพร้อมกับเดินมาบอกเพื่อนว่าขอเสื้อโค้ทเพราะจะกลับแล้วเพื่อนฟังแล้วก็รู้ทันทีว่าจะไปต่อกันแน่เลยโบกมือแซวขอให้เธอโชคดีเขาพาเธอมาที่อพาร์ตเมนต์เธอเข้ามาในห้องมองไปรอบๆยืนมองหน้ากันด้วยความเขินอยู่พักหนึ่งแล้วทั้งคู่ก็มีช่วงเวลาที่ดีด้วยกันในค่ำคืนนั้นในระหว่างที่เธอนอนหลับเธอมีอาการมองเห็นตัวเองอีกครั้งร่างนั้นคลานมาที่เขาและเข้ามาสวมกอดสังเกตเห็นรอยผิวหนังพุพองที่ด้านหลังเบธที่นอนอยู่พอรู้สึกตัวก็ตกใจลุกขึ้นมาอีกทีก็พบว่ามันเป็นแค่ฝันเหมือนคราวที่แล้วเธอพูดทักทายเขาที่กำลังนั่งเงียบสูบบุหรี่แต่เขาก็ตอบเธออย่างไร้เยื่อใยว่าอยู่กับเธอนานเกินไปจนเหนื่อยมากและต้องไปทำงานต่อเขาหยิบยาจำนวนหนึ่งขึ้นมาทานพร้อมกับเชิญให้เธอออกไปจากห้องนี้ทันทีเธอฟังแล้วก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ก็ทำตามนั้นค่อยๆเดินออกมาตามถนนมีรถตักหิมะคันหนึ่งขับผ่านมาชายที่ชื่อเจสันทักทายและขอไปส่งที่รถเพราะทั้งคู่นั้นรู้จักกันแต่เธอก็บอกว่ารถจอดอยู่ไม่ไกลเธอเดินไปเองได้กลับเข้ามาในบ้านและเขียนบนกระดานว่าหนึ่งร้อยวันแล้วหลังจากวันอาทิตย์ล้มตัวลงนอนบนเตียงเธอออกมาลาดตระเวนอีกครั้งมองไปเห็นร่างของคนเดินออกมาจากบ้านหลังหนึ่งเลยตัดสินใจจอดรถดูก็เห็นร่างนั้นเดินหายเข้าไปในความมืดเธอขับรถเข้ามาจอดที่นั่นลงมาตะโกนเรียกเพราะคิดว่าเป็นพ่อเพื่อนโทรเข้ามาเพราะเธอมาทำงานสายเธอเลยเล่าเหตุการณ์ของเดเร็กให้ฟังก่อนจะรีบเข้าไปพร้อมกับหยิบมือถือมาถ่ายรูปบ้านหลังนี้ไว้เธอชวนเพื่อนออกไปลาดตระเวนด้วยกันในคืนนี้เพื่อนลังเลเพราะไม่อยากไปเจอพวกมันแต่สุดท้ายก็ยอมไปแล้วทั้งคู่ก็นั่งรถออกมาด้วยกันเพื่อนไม่เข้าใจว่าทางการจะปล่อยบ้านให้ทิ้งร้างแบบนี้อยู่ทำไมทั้งๆที่ไม่มีคนอยู่ซึ่งเธอเองก็ไม่รู้และเดาว่าคงเพื่อหลอกตาให้เหมือนทุกอย่างยังดูปกติดีมากกว่าเธอชวนเพื่อนแอบเดินเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งเพื่อความตื่นเต้นขับรถมาจอดในบ้านที่สังเกตเห็นก่อนหน้านี้ซึ่งเพื่อนนั้นไม่รู้ว่าเธอเคยมาที่นี่ก่อนแล้วและชวนให้แอบเข้าไปสำรวจดูด้วยกันเพื่อนไม่เอาด้วยเพราะรู้สึกว่ามันอันตรายเกินไปแต่เธอก็เชียร์ให้แหกกฎกันบ้างชีวิตจะได้ไม่ซึมเศร้าจนกลายเป็นพวกสเตรสเลยทำให้เพื่อนยอมลงมาด้วยกันทั้งคู่เดินเข้ามาข้างในนาตาลีเริ่มรู้สึกตื่นเต้นเพราะบ้านหลังนี้ใหญ่มากและสภาพยังดีอยู่เลยถ้าไม่มีพวกสเตรสก็แอบเข้ามาอยู่ได้สบายและทั้งคู่ก็แยกย้ายกันสำรวจเธอเดินขึ้นมาข้างบนกระซิบเรียกพ่อเดินมองดูรอบๆก็ยังไม่เจอ ส่วนนาตาลีกำลังเดินดูที่ชั้นล่างแบทขึ้นมาที่ห้องใต้หลังคาก็เจอกับข้าวของเครื่องใช้มากมายเหมือนมีคนเคยอยู่ที่นี่พร้อมกับฟูกนอนของใครบางคนได้ยินเสียงของเพื่อนตะโกนเรียกให้ลงมาเธอเลยรีบตามลงมาทันทีมองออกไปนอกหน้าต่างก็พบกับพวกสเตรสหลายตัวกำลังรุมอยู่ที่รถเพื่อนบอกให้โทรแจ้งทางศูนย์แต่เธอนั้นลืมเอาโทรศัพท์ลงมาด้วยพวกมันยังคงยืนคำรามอยู่ไม่ไปไหนทั้งคู่ลองใช้โทรศัพท์บ้านก็ไม่มีสัญญาณจะล็อกประตูก็ไม่ได้เพราะพังกลอนไปแล้วตอนที่เข้ามาเพื่อนเริ่มสติแตกเพราะบ้านหลังนี้ไม่มีประตูหลังให้หนีพวกมันเริ่มเขย่ารถและมีท่าทีที่ดุร้ายขึ้นเธอเลยเล่าเรื่องที่เห็นคนหน้าเหมือนพ่อให้ฟังซึ่งทำให้เพื่อนไม่โอเคที่ไม่ยอมบอกกันก่อนเธอขอโทษและบอกว่าจะออกไปดึงความสนใจพวกมันแล้วให้เพื่อนขับรถไปเจอกันที่จุดนัดพบพอพูดเสร็จก็เปิดประตูออกมาทันทีค่อยๆเดินเข้ามาข้างหน้าเปิดไฟส่องสว่างจนมันสังเกตเห็นและรีบวิ่งหนีทันทีเพื่อนรีบเข้ามาในรถและขับออกไปจากที่นั่นเธอวิ่งหนีพวกมันอย่างสุดชีวิตจนเข้ามายังสถานที่หนึ่งมองไปข้างหน้าก็เจอพวกมันมากมายที่นั่นแต่เพื่อนก็ถอยรถเข้ามาเธอเลยกระโดดเข้าไปในรถแล้วออกไปจากที่นั่นทันทีรู้สึกสะใจมากที่หนีรอดมาได้แต่เพื่อนนั้นไม่สนุกด้วยหลังจากที่ทางศูนย์ส่งคนมาแล้วเพื่อนหันมาต่อว่าที่เธอไม่ยอมบอกกันก่อนซึ่งเธอก็ยอมรับว่าถ้าบอกคงไม่มาแน่และคิดว่าเป็นเรื่องดีเพราะร่างกายของเราต้องการความตื่นเต้นเพื่อให้เลือดสูบฉีดไม่ใช่หรือไงเพื่อนคิดว่าเธออยู่รอดได้ทุกวันนี้เพราะมีภูมิคุ้มกันเพราะเธอนั้นไม่ได้ทานยาเหมือนคนอื่นแต่กลับใช้ชีวิตปกติได้โดยไม่กลายเป็นพวกมันเธอฟังแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมีภูมิคุ้มกันอะไรนั่นและมองว่าพวกมันก็เกิดจากภาวะซึมเศร้าของโลกที่ไร้ซึ่งแสงแดดแบบนี้เธอเชื่อว่าพ่อต้องเข้าใจเรื่องทั้งหมดนี้แน่นอนนี่เลยเป็นเหตุผลที่เธอต้องหาตัวเขาให้เจอซึ่งเพื่อนฟังแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่เธอทำมันบ้ามากเธอแอบเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ของเดเร็กโดยไม่ได้บอกก่อนเดินเข้ามาตรงทางเดินเห็นประตูแง้มอยู่เลยเปิดเข้าไปจนเจอเขานั่งอยู่ในห้องเธอค่อยๆเดินเข้ามาและอยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้างเขาหันมามองเธออย่างช้าๆพอเธอเห็นแบบนั้นก็อุทานออกมาและค่อยๆถอยออกไปทันทีเพราะเขานั้นกลายเป็นพวกมันไปแล้วเธอรีบโทรแจ้งทางศูนย์พอหันหลังมาก็พบว่าเขาเดินออกมาตรงทางเดินเจ้าหน้าที่นำตัวเดเร็กมาขังซึ่งเธอก็ได้แต่มองดูเขาจากข้างนอกกลับเข้ามาในรถแต่ขับออกไปไม่ได้เพราะติดหิมะเธอต้องลงจากรถนำพลั่วมาตักหิมะออกก่อนไฟเกิดการกระพริบเหมือนมีพวกมันอยู่แถวนี้เมองไปรอบๆลงมานั่งพักจนเจสันผ่านมาและถามว่าให้ช่วยไหมเขาช่วยเธอจนรถออกมาจากหลุมได้สำเร็จเธอขอบคุณเขาและทั้งคู่ก็มีช่วงเวลาที่ดีด้วยกันในค่ำคืนนั้นที่บ้านของเธอในระหว่างที่เธอนอนหลับร่างของเธออีกคนก็ปรากฏตัวขึ้นและคลานเข้าไปจะสวมกอดแต่ครั้งนี้เขากลับรู้สึกตัวและบีบคอเธอซึ่งร่างของเธอที่นอนอยู่ก็รู้สึกเช่นกันแต่เขาก็โดนดึงไปจูบและเหมือนถูกดูดพลังออกไปพ่อพุ่งเข้ามาดึงตัวเขาออกและเข้ามาช่วยผายปอดให้เงยหน้าขึ้นมาบอกให้เธอหยุดทำเรื่องแบบนี้ซะเพราะเธอจะช่วงชิงบางสิ่งจากคนพวกนี้ไปแล้วมันจะตามมาเอาคืนจากเธอแน่พอพูดเสร็จเขาก็รีบเดินออกไปเธอรู้สึกตัวตื่นขึ้นและรีบโทรแจ้งทางศูนย์ว่ามีพวกมันอยู่ข้างๆเธอตอนนี้ทางศูนย์เริ่มรู้สึกว่าปัญหานั้นมาจากเธอหลายเคสเลยสั่งปลดออกจากทีมสำรวจรวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกคนนั้นไม่ว่างไปรับตัวชายคนนี้เธอเลยโวยวายว่ามีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงก่อนที่มันจะคลุ้มคลั่งแล้วจะให้เธอทำยังไงแต่เจ้าหน้าที่ก็วางสายลงโดยไม่ได้สนใจนั่นทำให้เธอต้องลากเขาออกมาด้วยตัวเองนำเขาขึ้นไปบนรถและพาตัวมาที่ห้องขังได้สำเร็จ Innkeeper ยืนสังเกตการแล้วคิดว่าเธอเดินทางไปที่ไหนคนนั้นก็จะกลายเป็นพวกมันไปหมดแท็บบี้เดินมาที่กระจกรวมถึงเจสันและเดเร็กด้วยเธอเองก็คิดเหมือนกันว่าต้องมีบางสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับเธอแน่นอนพวกมันเริ่มมีอาการคลุ้มคลั่งแท็บบี้นำเก้าอี้มาฟาดที่กระจกแล้วปีนออกมาข้างนอกเธอรีบวิ่งหนีแต่โดนคว้าตัวไว้ได้ยื้อกันอยู่สักพักจนเจ้าหน้าที่ต้องเข้ามาถีบมันออกไปจะฉีดยาแต่ก็โดนปัดทิ้งจนเธอนำยามาฉีดไปที่มันได้สำเร็จ Innkeeper เลยสั่งให้เธอหยุดลาดตระเวนและไม่ต้องกลับมาที่นี่อีกเธอแวะมาที่สระว่ายน้ำและพูดขอโทษนาตาลีอีกครั้งในเรื่องนั้นเพื่อนเข้าใจเพราะอย่างน้อยมันก็ช่วยแก้เบื่อได้เธอรู้สึกว่ามีบางสิ่งผิดปกติในตัวเธอแน่นอนสิ่งที่เธอฝันมันเกิดเชื่อมต่อกับโลกแห่งความเป็นจริงขึ้นมาเพื่อนแนะนำว่าเธอควรทานยาเหมือนคนอื่นซะมันดูไม่มีความรับผิดชอบและอาจจะสร้างปัญหาให้คนอื่นได้ซึ่งเธอก็เริ่มเห็นด้วยทั้งคู่แวะมานั่งพักผ่อนจนเผลอหลับด้วยกันที่นั่นไฟเกิดการกระพริบพอรู้สึกตัวก็พบกับร่างของเธออีกคนเหมือนทุกครั้งในฝันร่างนั้นเข้ามาสวมกอดเพื่อนแต่ทอมก็เดินเข้ามาและนำเข็มฉีดยามาฉีดจนทั้งคู่รู้สึกตัวตื่นเขาบอกว่าโดนพักงานเพราะปัญหาที่เธอสร้างไว้เมื่อเช้าพอเธอได้ยินแบบนั้นก็ตกใจและพูดขอโทษเขาสงสัยเรื่องที่เกิดขึ้นเธอเลยเล่าให้ฟังว่าพวกมันบางส่วนเคยเป็นคนที่เธอเคยอยู่ใกล้ชิดด้วยทั้งหมดเขาคิดว่ามันไม่ได้ติดต่อกันทางกิจกรรมอย่างว่าและสงสัยว่ามันเหมือนเป็นการระบาดแบบโรคติดต่อทางอื่นหรือเปล่าเขาถามเรื่องระบบไฟในบ้านของเธอ ซึ่งเธอก็บอกว่าพ่อเก่งเรื่องไฟฟ้าและเป็นคนวางระบบนี้ไว้โดยที่เพื่อนก็สงสัยว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวก Strays ซึ่งเขาก็บอกว่าเวลาพวกมันปรากฏตัวจะรบกวนกระแสไฟบริเวณนั้นทุกครั้งทั้งสามคนมานั่งคุยกันที่บ้านเขาสังเกตว่าพวกมันจะพยายามอยู่ห่างจากสนามพลังไฟฟ้าขนาดใหญ่พร้อมกับสงสัยถึงชายที่เธอกำลังตามหาอยู่ซึ่งเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกี่ยวข้องกับพ่อมากน้อยขนาดไหนเพื่อนจะขอค้างที่นี่เธอโอเคแต่คิดว่าควรแยกห้องนอนเผื่อไว้จะดีกว่าแต่เพื่อนเชื่อว่านอนห้องเดียวกันได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเขาสวมโค้ทเตรียมจะกลับและถามให้แน่ใจอีกครั้งว่าทั้งคู่มั่นใจแล้วใช่ไหมว่าจะไม่เกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นซึ่งเธอก็ตอบโอเคด้วยน้ำเสียงที่ไม่แน่ใจเหมือนกันนาตาลีมาแช่น้ำในอ่างจนรู้สึกเพลียและเผลอหลับไปส่วนเธอก็ลงมานั่งที่โซฟาแล้วเผลอหลับไปด้วยเช่นกันไฟมีอาการติดติดดับดับแล้วร่างของเธออีกคนก็ปรากฏตัวขึ้นเธอเข้าไปสวมกอดเพื่อนจนเธออีกคนรู้สึกตัวรีบวิ่งเข้าไปดูในห้องน้ำแล้วพยายามดึงร่างนั้นออกมาแต่ก็โดนผลักออกไปมองเห็นเงาสะท้อนของตัวเองในสภาพที่แก่ชราจนสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้งรีบวิ่งไปดูในห้องน้ำอีกทีก็พบว่าเพื่อนไม่อยู่ในนี้แล้วเดินออกมาข้างนอกขึ้นมาบนรถและมุ่งหน้ามาที่บาร์มองไปเห็นบรูโน่กำลังเล่นดนตรีอยู่เลยตะโกนถามเขาว่าเห็นนาตาลีไหมซึ่งเขาก็ได้แต่เงียบมองไปเห็นแครอลที่ทำท่าทางแปลกๆรวมถึงเขาด้วยเช่นกันเธอเห็นท่าไม่ดีเลยรีบออกมาจากที่นั่นทันทีขับรถเดินทางออกมาและเข้ามาในศูนย์อีกครั้งเดินมาจนเจอ innkeeper ที่ยืนอยู่เขาไม่พอใจที่สั่งห้ามไปแล้วทำไมเธอยังมาที่นี่อีกเธอถามหาเพื่อนที่ชื่อนาตาลีซึ่งเขาก็ไม่เห็นและไม่รู้เรื่องมองไปรอบๆไฟก็เกิดการกระพริบตลอดเวลารวมถึงพวกมันที่มีอาการคลุ้มคลั่งผมบอกว่าอาการเหล่านี้เพิ่งเกิดขึ้นไม่กี่นาทีก่อนเหมือนพวกมันรู้ว่าเธอจะเดินทางมาที่นี่และเริ่มสงสัยว่าเธอน่าจะเป็นต้นเหตุซึ่งเธอก็อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรเธอยอมรับว่าพวกมันบางส่วนเคยเป็นคนใกล้ชิดกับเธอมาก่อนและจะหาทางหยุดเรื่องทั้งหมดนี้ให้ได้เขาเชื่อว่าเธอดึงบางสิ่งจากคนพวกนี้ด้วยวิธีบางอย่างดังนั้นพวกมันก็น่าจะเอาคืนจากเธอกลับไปได้เธอเลยขอให้ช่วยตามหาตัวเพื่อนก่อนในตอนนี้ทั้งคู่ขับรถออกมาข้างนอกเธอลงมาจากรถเพราะสังเกตเห็นบางอย่างเป็นเจ้าหน้าที่ของทีมปฏิบัติการที่นั่งซึมมีอาการจะกลายเป็นพวกมันขับรถมาจอดที่สระว่ายน้ำและบอกให้เขารออยู่ที่นี่เข้ามาตะโกนเรียกเพื่อนเดินมาดูที่ล็อกเกอร์ก็ไม่เจอและเห็นยาที่เพื่อนทิ้งเอาไว้ Innkeeper เปิดเพลงฟังในรถแต่จู่ๆก็มีร่างของบางสิ่งคลืบคลานเข้ามาเธอเจอกับทอมที่นี่เขาโทษว่านาตาลีกลายเป็นพวกมันก็เพราะเธอและขู่ให้เธอหยุดเรื่องทั้งหมดนี้ซะร่างที่อยู่ในรถเริ่มลุกขึ้นเขาจับเธอทุ่มไปชนกระจกแล้วเขวี้ยงลงที่พื้นและบีบคอเธอตั้งใจจะจัดการ Innkeeper หันมาเห็นร่างที่อยู่ในรถเขาตกใจรีบออกมาจนล้มลงกับพื้นร่างนั้นขยับเข้ามาที่คนขับซึ่งกลายเป็นนาตาลีนั่นเองแล้วเธอก็เริ่มออกรถแบทหยิบเศษกระจกมาแทงไปที่ทอมนาตาลีขับรถพุ่งชน Innkeeper จนสิ้นใจไปและถอยมาซ้ำเข้าไปอีกครั้งแบทหนีออกมาจากทอมได้สำเร็จนาตาลีเดินลงมาจากรถเธอหยิบคีย์การ์ดของเขาและออกรถไปยังสถานที่หนึ่งทันทีพอแบทเดินออกมาก็พบกับร่างของเขาที่สิ้นใจไปแล้วนาตาลีเดินทางมายังศูนย์เธอเข้ามาข้างในเดินมาที่กรงขังมองไปรอบๆและใช้คีย์การ์ดปลดล็อกประตูทุกบานพวกมันเดินออกมากันมากมายมุ่งหน้ามาตรงทางเดินและขึ้นมาข้างบนพร้อมกับออกมาข้างนอกได้สำเร็จแบทเดินอยู่บนถนนเธอมองมาเห็นแสงไฟกระพริบพร้อมกับพวกมันหลายคนที่นั่นเลยรีบวิ่งตัดเข้ามาในสวนเดินมาตามเส้นทางแล้วข้ามลวดหนามจนเข้ามายังอาคารแห่งหนึ่งมีแสงไฟของคนอาศัยอยู่ที่นั่นเธอพยายามเพ่งมองและเรียกชื่อพ่อพอพ่อเห็นว่าเป็นเธอก็ทำท่าตกใจเธอมองไปเห็นเสบียงและอุปกรณ์ไฟฟ้ามากมายเข้ามานั่งลงผิงไฟด้วยความหนาวพ่อนำเสื้อโค้ทมาคลุมให้และถามว่าพวกมันได้ตามเธอมาที่นี่หรือเปล่าซึ่งเธอก็ส่ายหัวเขาบอกว่าที่นี่น่าจะปลอดภัยในระดับหนึ่งเพราะแหล่งพลังงานไฟฟ้าจะรบกวนสมองของพวกมันเธอถามพ่อว่าทำไมต้องพยายามหนีเธออยู่ตลอดเขาบอกว่าตัวเองมีพลังที่มาอยู่ใกล้ใครจะทำให้คนคนนั้นมีความเสี่ยงที่จะกลายเป็นพวกมันได้พอเธอได้ยินแบบนั้นเลยรู้ว่าสิ่งนี้ก็คงถูกส่งต่อมาที่เธอเหมือนกันพ่อบอกว่าเมื่อเราเชื่อมความสัมพันธ์กับใครก็ตามอย่างใกล้ชิดเราจะดึงเอาบางสิ่งในตัวพวกเขาออกมาจนไม่หลงเหลืออะไรอีกต่อไปทำให้คนคนนั้นเหลือเพียงร่างกายหยาบที่ยังมีชีวิตแต่ไร้ซึ่งจิตใจเธอฟังแล้วก็อยากรู้ว่ามันมีทางแก้ไขไหมซึ่งพ่อก็บอกว่าไม่มีเธอเลยรู้ทันทีว่าเรื่องแบบนี้คงเกิดขึ้นกับแม่เหมือนกันและจะไม่ยอมให้เรื่องบานปลายไปมากกว่านี้อีกเธอขอกระปุกยาจากพ่อซึ่งเขาก็ไม่อยากให้เธอออกไปเพราะมันอันตรายแต่เธอก็ยังยืนยันจะไปและบอกลาเขาเธอรีบวิ่งออกไปข้างนอกเดินมาตรงกลางถนนพวกมันทุกคนมองเห็นและเริ่มวิ่งตามเธอมาเธอเดินมาจนถึงที่ศูนย์เข้ามาข้างในจนมาถึงในห้องหนึ่งและมองมารอบๆหยิบยานอนหลับจำนวนมากขึ้นมาทานแล้วนั่งรอพวกมันอยู่ที่นั่นไฟในห้องเกิดการกระพริบพวกมันเข้ามาถึงที่นี่เธอหลับสนิทเพราะฤทธิ์ของยา แล้วมันก็เริ่มเข้ามารุมสวมกอดเธอโดยที่ร่างของเธออีกคนยืนมองอยู่ข้างนอกดาตาลีเริ่มมีอาการดีขึ้นทุกคนได้ดึงจิตสำนึกที่ถูกชิงไปกลับมารวมถึงเดเร็กด้วยเช่นกันเพื่อนเรียกให้เธอตื่นจนเธอได้สติขึ้นมาอีกครั้งก็พบว่าร่างกายของเธอมีลักษณะที่แก่ชราไปแล้วเธอหันมองร่างของเธออีกคนซึ่งตอนนี้กลับมาเป็นปกติทั้งคู่เข้ามามองกันและกันโดยที่เพื่อนและเดเร็กเข้ามาสวมกอดเธอที่นั่นแล้วหนังก็จบลงครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องนี้สรุปสั้นๆในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับเป็นภาพยนตร์แนวแปลกในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ถือว่าไม่เยอะและไม่มีคะแนนจากนักวิจารณ์ของ Rotten Tomatoes แต่คะแนนจากผู้ชมทั่วไปถือว่าค่อนข้างบวกรวมไปถึงใน Letterboxd ด้วยครับเป็นผลงานกำกับของจอห์นบาร์นาร์ดผู้กำกับชาวแคนาดาและแสดงนำโดยเนียมคาโรลานภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เข้าฉายที่งานเทศกาลภาพยนตร์หลายแห่งเช่น SideQuest Film Festival ปี สองพันยี่สิบสาม ได้รับคำชมสำหรับนวัตกรรมในการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับซอมบี้โดยเน้นประเด็นไปที่ความซึมเศร้ามากกว่าความดุร้ายได้เข้าฉายในงาน Popcorn Frights Film Festival รวมถึง Chattanooga Film Festival อีกด้วยเป็นเรื่องราวของโลกอนาคตซึ่งไม่ได้บอกวันและเวลาไว้อย่างชัดเจนแต่สภาวะของโลกในยุคนั้นกลับมีช่วงเวลากลางคืนที่ยาวนานเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสิ่งนี้นั้นรบกวนการนอนหลับของทุกคนบนโลกจนส่งผลให้คนมีภาวะซึมเศร้าและกลายเป็นกลุ่มคนที่ล่องลอยเหมือนซอมบี้ทางรัฐบาลจะเรียกคนที่กลายเป็นแบบนี้ว่า Strays และตั้งศูนย์จับคนกลุ่มนี้มาขังเอาไว้ซึ่งในภาพยนตร์นั้นไม่ได้บอกว่าสามารถรักษาให้หายได้หรือไม่แต่บังคับให้ประชาชนทุกคนต้องทานยาผ่อนคลายที่ออกฤทธิ์คล้ายยานอนหลับเพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายซึมเศร้าจนกลายเป็นแบบนั้นเวลาที่พวกมันปรากฏตัวจะมีผลกับพลังงานไฟฟ้าเลยมักจะอยู่ห่างจากแหล่งพลังงานไฟฟ้าแรงสูงตัวเอกที่ชื่อแบทพ่อของเธอแยกตัวออกไปใช้ชีวิตคนเดียวข้างนอกเพราะค้นพบว่าตัวเขามีพลังเหนือธรรมชาติคล้ายว่าความสามารถคือการแยกจิตสำนึกออกมาเป็นสองร่างที่สามารถดูดเอาจิตวิญญาณความรู้สึกของคนใกล้ตัวออกมาได้ในตอนหลับจนทำให้คนคนนั้นกลายสภาพเป็นสเตรสแม่ของเธอน่าจะโดนพ่อทำให้กลายเป็นสเตรสโดยไม่ได้ตั้งใจเขาเลยพยายามหลบหนีจากผู้คนและใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมาตลอดพอแบทโตขึ้นเลยพยายามค้นหาพ่อโดยการเข้าร่วมอาสาสมัครลาดตระเวนอย่างที่เราจะเห็นว่าเธอได้ออกสำรวจมาประมาณ เก้าสิบแปด วันแล้วในต้นเรื่องเธอไม่รู้ตัวว่าสืบทอดความสามารถนี้มาจากพ่อเลยพยายามหาความตื่นเต้นจากความสุขชั่วข้ามคืนกับคนแปลกหน้า แต่นั่นกลับทำให้พวกเขาถูกดึงเอาพลังชีวิตออกไปจนหมด หลงเหลือเพียงร่างที่ไร้วิญญาณเดินไปมาเหมือนซอมบี้ และนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอไม่ต้องทานยาเหมือนคนอื่นก็เป็นได้ เหยื่อของเธอที่ภาพยนตร์ฉายให้เห็นก็มีแทบบี้ เดเร็ก และเจสัน รวมถึงนาตาลี ซึ่งเธอก็ได้จัดการกับ Innkeeper และเข้าไปปลดปล่อยพวกมันในศูนย์ แบทหนีพวกมันจนมาที่อาคารร้างและได้เจอกับพ่อทำให้เธอรู้เรื่องทั้งหมด และเชื่อว่าเธอน่าจะคืนสิ่งที่ดึงมาจากคนพวกนั้นกลับไปได้เช่นกัน เธอเลยล่อมันกลับเข้าไปในศูนย์ และตัดสินใจเสียสละตัวเองทานยาให้หลับจนคืนจิตวิญญาณให้ทุกคนให้สำเร็จ แต่ก็แลกมาด้วยพลังชีวิตของเธอที่สูญเสียไป โดยที่ทั้งเพื่อนและเดเร็กต่างก็เข้ามาเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าพล็อตของการทำให้ซอมบี้มาจากการซึมเศร้านั้นเป็นอะไรที่แปลกอยู่ไม่น้อย ก็หวังว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะปูทางไปสู่งาน production ที่ใหญ่กว่านี้ในอนาคตได้ครับ เพื่อนๆมีความเห็นเรื่องนี้อย่างไรบ้าง มาคอมเมนต์กันอย่างสุภาพด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดสปอยหนังเรื่องอื่นๆจากเรา และผมจะนำหนังแปลกๆใหม่ๆมาสปอยให้พวกเราชมกันเรื่อยๆแน่นอนครับ ขอบพระคุณทุกท่านจากใจที่มารับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ